สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทาอีกแล้วค่ะ และทาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ TOYOTA YARIS Cross ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามมาชมกันเลยค่ะค่ะนะคะ ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วยนะคะอ่ะนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลย เราจะใช้วิธีการสอดเข้าไปในขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ เต็มๆทาง 4 บานประตูเลยค่ะ ช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือลดกลิ่นรบกวนนะคะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของขอบยางอีกด้วยนะคะนี่ทำให้ขอบยางไม่บี้ไม่แบนแบบนี้นะคะนี่ต่อไปเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกค่ะ เราจะมีสวิตช์สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะคะ อยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับเลยค่ะตำแหน่งอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวลองกดใช้งานกันให้ดูนะคะ นี่ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งสายไฟนะคะ เราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย รับรองว่าได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้แน่นอนนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังนี้ได้เลย ของเรายังมีในส่วนของ safety ด้วยนะคะ นี่เป็นระบบกันหนีบค่ะแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะเดี๋ยวลองปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ของเราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ลงมานิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะแล้วก็ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะอันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยค่ะเดี๋ยวลองกดใช้งานกัน นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งเท่านั้นเอง สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยนะคะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตัว Kick Sensor นะคะตำแหน่งอยู่ฝั่งนี้เลย นี่เซ็นเซอร์ของเราแม่นยำมากๆเลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเช่นกันนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ TOYOTA YARIS Cross นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เรายังมีในส่วนของตัวจอย Android นะคะ เครื่องเสียงลำโพงค่ะ ฟิล์มใสกันรอยนะคะ แล้วก็สินค้าอื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ